เรื่องเรื่องวันนี้ฝากเตือนกับคุณผู้ชมกันนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นเรื่องของอาหารการกินนักเลยน้องเก๋น้อย
แม่นเจ้า
บอกว่าจะไปตังใดโปรโมชั่นซีแถมโอ้สปะครับ แต่ว่าในเรื่องนี้เองอยากจะฝากเตือนกับคุณผู้ชมนะครับ
เจ้า
ว่าโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กับมื้อปาร์ตี้ชาบูหมูจุ่มหมูกระทะ
โอ้ย หันหนักขนาดเลย
<laughs> เปิ้ลบอกว่าระวังเนอร์กินนักล้ำมันม่วน แต่ว่าโซเดียมนะครับอาจจะเกิน เพราะว่าชาบู
อ๋อ
หมู
อืม
ทะเลนี่นะนึ่งหม้อครับท่านผู้ชม
เจ้า
มีปริมาณโซเดียมสูงสุดกว่า สี่พันหกร้อยมิลลิกรัม
อู รู้สึกผิดเลยเจ้าพี่อ้ายแต่ว่ากำลังไปโซ้ยมาเจ้าเป็นหม้อเลย <chuckles>
ครับ คือ แค่อยากตอนนี้เลยครับ <laughs> เปิ้ลบอกทางสสสแนะนำนะครับว่าโปรโมชั่น สาม ลดเนี่ย งดเสี่ยงโรค ลดสด
เจ้า
ลดเค็ม ลดโซเดียม
โอ
ถ้าลด้ตึงสามโมตึงมือตึงเสี่ยงครับ สุขภาพดีแน่นอน
อื
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วฝากกับคุณผู้ชมกันตัวนะครับระมัดระวังเนาะบดีเค็มล้ำหวานล้ำ
ม เจ้า อา
นะครับอ่ะ
เจ้า ใครตีมักชาบูหมูกระทะเนี่ย พออันนี้ละ อุ๊ย เป็นดีเสียววันพุธนี้กึดไมเนอจะกินอะหยัง
อืม
<chuckles>